สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งผมหน้าโซลาร์เซลล์ครับผมมาสวัสดี FC ทุกท่านก่อนนะครับผมวันนี้วันที่ 20 นะครับผม กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผมวันนี้ผมทีมงานหน้าโซลาร์เซลล์นะครับผมมีโอกาสเดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับผมที่อำเภอบ้านหมี่นะครับผม จังหวัดลพบุรีนะครับผมวันนี้ก็ขุดเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เปิดน้ำอยู่นะครับผมบ่อบาดาลเอียงๆนะครับผมพอดีเจ้านี้มันเจาะอยู่ฝั่งบ่อเป็นที่ปูนใหม่นะครับผมเนี่ย เวลาเราเจาะไปนะครับผมมันเกิดการทรุดตัวนะครับแต่บ่อบาดาลไม่มีการเสียหายครับผมแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ด้วยแบบนั้นนะครับผมน้ำไหลอย่างที่เห็นนะครับผม มาต่อนะครับผมบ่อบาดาลบ่อนี้มันขุดเจาะลงไปลึกอยู่ที่ 40 เมตรนะครับผมผมก็ลงท่อกันพังกันทรุดให้ตลอดนะครับผมบ่อนี้ลงท่อ 6 นิ้วตลอดเลยนะครับผม 40 เมตรนะครับผมน้ำไหลอย่างที่เห็นท่อออก 2 นิ้วนะครับผมน้ำดีมากนะครับผม ผมก็ติดตั้งจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมตอนนี้เป็นเวลาเช้าอยู่ไม่มีแดดนะครับผมแต่โซลาร์เซลล์ก็ยังทำงานดีนะครับผมเนี่ยพลังงานทดแทนนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาขอเล่ารายละเอียดการเจาะบ่อบาดาลหน่อยนะครับผมสำหรับ FC หลายๆท่านนะครับผมหรือบางคนเนี่ยอยากขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับผมแล้วไม่รู้วิธีการทำหรือการขออนุญาตต้องทำแบบไหนนะครับผมว่าวันนี้ผมมาให้ความรู้เบื้องต้นเลยนะครับผมทุกวันนี้การเจาะบ่อบาดาลนะครับผมอันดับแรกหนึ่งท่านต้องขออนุญาตนะครับผมเราจะไปขอที่ไหนนะครับผมเราจะขอจากกรมทรัพย์นะครับผมในพื้นที่ที่ท่านอาศัยอยู่นะครับผมในตัวจังหวัดตัวอำเภอนะครับผมเขาจะมีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับผม ท่านก็ถือโฉนดที่ดินไปนะครับผมทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนไปนะครับผมไปหาเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์นะครับผมที่ท่านอาศัยอยู่นะครับผมเขาก็จะมีใบอนุญาตการเจาะบ่อบาดาลออกมาให้เรานะครับผมแล้วเราก็ต้องจ้างช่างเจาะนะครับผมช่างเจาะนี่ก็จะต้องมีใบอนุญาตของช่างเจาะอีกใบนะครับผมไม่ใช่ว่าเราไปขออนุญาตอย่างเดียวแล้วช่างเจาะไม่มีใบอนุญาตไม่ได้นะครับผม นะครับผมทุกวันนี้นะผมการเจาะบ่อบาดาล นะครับผมให้ดีเลยคือเจาะขออนุญาตนะครับผม เจาะเถื่อนเจาะดิบก็คือลักเจาะนะครับผมส่วนนี้ทุกวันนี้ งดไว้ก่อนนะครับผมเอาทำให้ถูกต้องตามกฎหมายไปก่อนนะครับผมช่วงนี้นะครับผม นะครับผมหลายๆคนนะครับผมสอบถามเยอะเลยนะครับผมเจาะบ่อบาดาลต้องทำยังไงอะไรยังไงนะครับผม คือนะครับผมให้ดีขออนุญาตนะครับผมเวลาเจาะจะได้ไม่มีปัญหานะครับผมอย่างบ่อนี้ก็นะครับผมพี่เจ้าของแกก็ได้ขออนุญาตนะครับผมก็มาเจาะแบบสบายใจเลยนะผมนั่งกินเบียร์เมาเจาะนี่ PFC ผมเลยนะครับเนี่ยผู้ว่าจ้างผมนี่ นะครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวบอกชื่อก่อน อยู่ที่ไหนครับผม อยู่ที่ไหนครับ
ดงพับค่ะ
ดงพับอำเภอบ้านหมี่ลพบุรีนะพี่เนาะ อันนี้ก็ขออนุญาตเรียบร้อยเนาะพี่น้องบ่อนี้ สบายใจเนาะไปขอแบบไหนเล่าเขาหน่อย
มี โฉนดที่ดินหน้า แล้วก็บัตรประชาชน
แค่นั้น
ค่ะ
ทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้าน
กับใบอนุญาตช่างเจาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ขอกี่วันได้เล่ากัน
ก็ประมาณ
2 อาทิตย์ก็ได้เลยได้เจาะเลย ไม่ต้องมากลัวเดือดร้อนภายหลังนะพี่เนาะอันนี้พี่ก็โครงการพี่ในขุดโคกหนองนา
ประมาณนั้นค่ะ
ปลูกพืชหลัก
เพื่อผสมผสานค่ะ
ผสมผสานเนาะอันนี้ก็ไว้ใจทีมงานหน้าโซล่าเซลล์เนาะพี่เนาะ
ค่ะมั่นใจค่ะ
แล้ว มั่นใจไหมเล่าเขาหน่อยทีมงานผมทำงานดีไหม
ค่ะ ทีมงานของโซลาร์เซลล์เนี่ยทุ่มเทค่ะ
ทุ่มเทเนาะ
ก่อนที่จะตัดสินใจใช้ของคุณอำนาจโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ศึกษาเยอะนะคะ แล้วก็ได้ติดตาม
ครับ
ซึ่งเป็น FC ของคุณอำนาจอยู่แล้วก็ติดตามว่าเขาขุดเป็นยังไง
ครับ อ่า
ผลงานเขาเป็นยังไงนะคะ
ครับ
แล้วในส่วนของที่ประทับใจคือที่ใช้บริการของคุณอำนาจคือเขารับประกัน
รับประกัน
แพงจริง
แพงจริง
แพงจริงแต่ได้คุ้มนะคะแล้วก็
ครับแล้วก็ทำให้สมน้ำสมเนื้อนะพี่เนาะ
ค่ะ
การทำงานก็
ค่ะ
ทุ่มเท
ค่ะทุ่มเทไม่ได้พัก
ไม่ได้พัก
คือ
ให้ความรู้เจ้าของได้ตรงเป๊ะ
ใช่ค่ะ
เจาะแบบนั้นเป็นแบบนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
คือคุยกันได้คุยง่ายนะพี่เนาะ
ค่ะคนไหนที่ไม่มีความรู้เหมือนดิฉันเองก็เหมือนกันก็มาขอความรู้จากช่างเหมือนกันนะคะว่า อย่างน้อยอ่ะเรา ก็หาความรู้เบื้องต้นเพื่อจะมาถามช่างนะคะเพราะบางถ้าเราไม่หาความรู้เลยเราก็จะถามช่างไม่ได้
เป็นแนวทาง ใช่ ใช่ใช่
นะคะตรงนี้คือได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันตรงนี้ก็ขอบคุณคุณอำนาจที่
อ่า อ่า
ทำให้น้ำออกมาได้ดีใช่ค่ะ
ได้น้ำดี ได้น้ำดีด้วย
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ อย่างบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมก็ทำการเจาะด้วยติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ด้วยแบบนั้นเลยนะครับผมแผงโซล่าเซลล์ก็ติดจัดจับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นปั๊ม2แรงท่อออก2นิ้วนะครับผม อันนี้ลูกน้องก็กำลังเก็บของอยู่นะครับผมพอดีฝั่งบ่อเก็บมันทรุดนะครับผมฝากถึงสำหรับ FC เลยนะครับผม ทุกวันนี้เจาะบ่อบาดาลนะครับผมช่างเยอะนะช่างมากช่างไม้นะมีปัญหาร้องเรียนกันก็เยอะนะครับผมดูให้ดีนะครับผม ดูให้แน่ใจค่อยจ้างนะครับผมเงินทองมันหายากนะครับผม ช่างดีก็เยอะช่างไม่ดีก็เยอะนะลูกค้าดีก็เยอะลูกค้าไม่ดีก็เยอะนะครับผมเอาดูเอานะครับผมไม่ใช่ว่าช่างเจาะจะเอาเปรียบลูกค้าเสมอไปนะครับผมลูกค้าก็เอาเปรียบช่างเจาะ มีให้เห็นเหมือนกันนะมากมายนะครับผมเอาไม่ว่ากันนะครับผม เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันดูตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมใครดูผมตลอดเนี่ยก็จะได้ความรู้ซึมซับไปตลอดอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับผม ทันที่เล่ห์เหลี่ยมนะครับผมเขาเรียกว่าทันเล่ห์เหลี่ยมของช่างหรือว่าช่างเนี่ยทันเล่ห์เหลี่ยมของบุคคลที่จ้างนะผมคนจ้างกันไปแล้วไม่จ่ายตังค์มั่งก็มีนะครับเจาะบ่อบาดาลนะครับผม เอาดูให้ดีนะครับผมความมั่นใจค่อยจ้างนะผมสำหรับเบอร์โทรผมเนี่ย0981297796 สโลแกนผมก็คือไม่พูดไม่แรงไม่คิดตังค์นะโซล่าเซลล์นะผมบ่อบาดาลก็เจาะน้ำไม่ออกผมไม่คิดตังค์นะครับผมขอมีเบียร์มาให้ผมพอนะต้มไก่สักตัวนะครับแค่นั้นพอ สำหรับวันนี้พูดยาวไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม